ผงาดขึ้นครองโลกเทควันโดหญิง ผงาดขึ้นครองเทควันโดหญิงระดับโลก เทนนิส พาณิภัค เผยนาทีโค่นแชมป์ พร้อมตอบชัดเตรียมเลิกเล่นถาวรจริงไหม เทนนิส พาณิภัคนักเทควันโดหญิง ทีมชาติไทย ที่เพิ่งโค่นแชมป์เก่าขึ้นครองนักเทควันโดหญิงอันดับหนึ่งของโลก ซึ่งวันนี้เจ้าตัวจะมาเล่าวินาทีแห่งชัยชนะที่คนไทย ทั้งประเทศรอคอยปกติเขาแข่ง สาม ยกอันนี้ชนะยก สอง ใช่ค่ะชนะ สอง ใน สาม ยก เรามีคิดไหมว่าเราจะชนะหรือแพ้ มีคิดบ้างค่อนข้างจะเครียดกดดันด้วย เพราะเคยเจอกันในโอลิมปิก ตอนนั้นเป็นวินาทีที่เฉือนชนะเขาที่ทำคนไทยหัวใจจะวายกันทั้งประเทศ รู้สึกกดดันแต่โค้ชบอกว่าไม่เป็นไรอันนี้ไม่ใช่โอลิมปิก ไม่ต้องเครียดเล่นให้เป็นตัวเองแพ้ก็ได้หรือว่าชนะก็ได้ แสดงว่าการได้แชมป์ในครั้งนี้ครั้งต่อไปในปี สองพันยี่สิบสี่ โอลิมปิกที่ฝรั่งเศส เราไม่ต้องคัดตัวแล้วค่ะตอนนี้พยายามเก็บคะแนนอันดับโลกให้ได้หนึ่งในห้าถ้าได้หนึ่งในห้าก็จะได้ไปโอลิมปิกอัตโนมัติ ตอนนี้หนูได้อันดับหนึ่งอยู่มีคะแนนห่างจากที่อื่น สามศูนย์ศูนย์ สี่ศูนย์ศูนย์ คะแนนค่อนข้างลอยลำน่าจะได้ไปชัวร์แต่ก็ชะล่าใจไม่ได้ ต้องคอยเก็บคะแนนต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะสิ้นปี เป้าหมาย ในอนาคตจะอำลาวงการหรือลูก ใช่ค่ะหลังโอลิมปิกที่ฝรั่งเศสปีหน้า ตั้งใจเลิกเล่นเทควันโดไปรักษาร่างกายตัวเองก่อน จุดที่เราอยากพักอยากอำลามันมีอาการบาดเจ็บ หรือมีความคิดอย่างอื่นด้วย คิดว่าตัวเองเหมือนอยู่ในกรอบตั้งแต่อายุเจ็ดขวบเริ่มเล่นกีฬามาตั้งแต่ตอนนั้น ตอนนี้คิดว่าพอได้แล้วไปพักผ่อน ไปใช้ชีวิตที่อยากจะเป็นก็เลยอยากจะเลิกเล่น ความสุขของเราคืออะไร การได้ทำในสิ่งที่นักแล้วการที่ได้เหรียญทองมามันหายเหนื่อย ความฝันต่อไปของเทนนิสคืออะไร หนูชอบเที่ยวมากๆแล้ว อยากไปเที่ยวรอบโลกอาจจะทำช่อง YouTube ช่อง TikTok ตอนนี้เหมือนทำเพื่อความบันเทิงภายหลังอยากทำแล้ว ได้เงินด้วยจะจริงจังขึ้น มีคิดจะเป็นโค้ชไหม มีคิดอยู่ค่ะ เพราะว่าทางสมาคมก็เสียดายเหมือนประสบการณ์ที่ทำมามันเยอะมากๆ อยากให้กลับมาเป็นโค้ชชม